การศึกษาเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมโดยรวมให้ดีขึ้น จึงไม่น่าแปลกที่ทุกองค์การทั้งในระดับโลก ระดับประเทศ และระดับท้องถิ่น ต่างเห็นความสำคัญและให้การสนับสนุนเรื่องการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 มีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบด้านการศึกษา ในระดับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครอบคลุมโรงเรียนในเขตพื้นที่ 5 อำเภอด้วยกัน คือ 1. อำเภอแก่งคอย 39 โรงเรียน 2. อำเภอหนองแค 37 โรงเรียน 3. อำเภอวิหารแดง 22 โรงเรียน 4. อำเภอมวกเหล็ก 28 โรงเรียน และ 5. อำเภอวังม่วง 9 โรงเรียน มีโรงเรียนในเขตพื้นที่ทั้งหมด 135 โรงเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 24,814 คน มีครูทั้งหมด 1,321 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 มีผู้บริหารและบุคลากร ผู้รับผิดชอบตามภาระงานการส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา ประจำสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน 55 คน โดยมีนายสุดสาคร เรืองวิเศษ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน 3 คน 1. นายเล็กทาเพชร 2. ว่าที่ร้อยตรีสุภกิจตรีมงคล และ 3. นางสาวอุทุมพรแจ่มเมือง ผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆจำนวน 9 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ต้องเป็นหนึ่ง หนึ่งทั้งคุณภาพและคุณธรรม ทุกคนทำงานอย่างมีคุณภาพและคุณธรรม สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข โดยการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา และร่วมแก้ปัญหา ภายใต้ภิรมย์ฤทัยสถาน ที่ทำงานอันเหมือนบ้านแสนเปี่ยมสุข